สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำกิจกรรมไม่ใช่ เราก็จะมา อ่านหนังสือกันนะคะนี่ เด็กๆจะได้อ่านหนังสือออก นี่ไง นี่นะคะ อันนี้ก็คือ นี่สัตว์ร้ายมากัดหมู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมู3ตัวกำลังสร้างบ้านอยู่ เสร็จแล้ว เขาก็เข้าไปอยู่ในบ้าน และ กลางดึกก็มีสัตว์ร้ายมากัดมุ้งของ บ้านลูกหมู และเรื่องนี้เป็นของคนขี้เกียจนะคะ และมีอีกเรื่องหนึ่งเป็น หมู3ตัว แกะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วายวายกลัวแมลงจังเลยว้าว นี่นะคะพี่จะเล่าให้เต็มที่เลยนะ แล้วครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีไดโนเสาร์กระโดดไล่ ไม่ใช่ สวัสดีเพื่อนๆนี่ มีมาเลย เป็นแบบนี้ แล้วก็มี ขอบครู ค่ะครู ค่ะครู และวิธีนี้อ่านให้รู้ว่าเด็กๆห้ามเป็นแมลง โอ้ยังไม่จบนี่นะ จนออกไข่ นี่นะคะแมลงวันมันจะออกไข่ นี่หลังจากไข่เล็กๆแล้วก็มาแบบนี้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 นะคะ แล้วเขาก็ออก มาเป็นแมลงวัน แบบนี้นะคะ และซี่โครงของไดโนเสาร์ มันก็คือซี่โครงของไดโนเสาร์ที่เราไปจับมันแล้วมันกา ค่ะค่ะอันนี้เรื่องปวดเลย และทีนี้ เด็กๆห้ามจับไดโนเสาร์เพราะมันจะค่ะค่ะค่ะ และอีกต่อไปนะคะ แมลงขนนก เขาจะเดินระหว่างหนูเคยไปหาอยู่นะเนี่ย มันก็จะแบบ อยู่นะคะ นี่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  และหน้าอีกต่อไปนะคะหน้าอีกต่อไปสวยมาก นี่นะคะ นี่คือปีกผีเสื้อและนี่คืองูจริง นี่ค่ะ นี่ค่ะเรื่อง และทีนี้มันก็ จะตีปีกให้คนให้งูมันกลัว มันจะเป็นแบบ งูมันจะแบบ ให้มันมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเราอะแล้วมันก็จะแบบ และปิด และลูกก็ตกใจเนี่ย ตกใจ เดี๋ยวโตมาลูกก็จะเป็นแบบนี้แหละ ต่อไป ด้วงเด่งด้วงอะไรครับนี่ค่ะ ด้วงเด่งด้วง นี่ค่ะด้วงเด่งด้วง และทีนี้ ที่มันมีแบบนี้ มันก็จะเอาไว้ต่อสู้ เพื่อนแบบเนี้ย อะจิ้ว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  นี่อีกต่อไป เวลามันอะชิวมันก็จะแบบนี้ อะชิว นี่นะคะตั๊กกะแตนกิ่งไม้ มันก็จะเป็นแบบนี้ ตั๊กแตนกิ่งไม้มันจะลอกกับอันนี้นะคะมันก็จะลอกกับใบไม้แล้วมันก็จะเป็นตัวแบบนี้
เก่งมาก
และ มาดูแมงมุมกันด้วย นี่นะคะ แมงมุมมันจะกั้นเอาไว้ อย่างเหมือนบ้านเราอะมันจะมีประตูใช่ไหม เนี่ยเป็นแบบนี้ มันจะกั้นตรงนี้ไว้มันจะกั้นใยไว้แล้วมันก็จะเข้าไปได้เพราะมันตัวเล็กไง มันไม่ให้คนทำแบบเนี้ยอันนี้มันเป็นเชือกของมัน อันนี้ก็พึ่ง ต่อยต่อต่อยเฮ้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  นี่นะมันผีเสื้อกลางคืนมันจะมาตอนคืนแบบ
ไปปังเลย
นี่ ต่อไปนะคะโอ้ยเจ็บหัว หัวโปงเมื่อกี้ไม่ได้ยินเลยกึ่งเลย นี่นะคะมันก็จะเป็นอะไรอะ
แมลงหางหนีบ
แมลงหางหนีบนี่เวลามันหนีบนะ อ๋อนี่แมลงหางหนีบมันตบมือได้ด้วย หอยทาก อันนี้ นิทานเรื่องหนูนะ นิทานหรือโปรดหรือเปล่า นี่มันก็จะทำแบบนี้ได้ด้วยนะนี่มันก็จะทำแบบนี้แม่ไปทางล่างได้ไหม แม่ไปหาข้างล่างได้ไหม
ได้ได้
นี่อะไรมันก็จะเป็นแบบนี้นะนิด นิด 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 ปุ่ม นิดไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้เลี้ยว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  นิด นิด โอ้โหไม่คนมา ก็กลายเป็นหิน ต่อไป ใช่ค่ะ ไม่ใช่แมง
แมลงสาบค่ะ
แมลงสาบชอบกินของเน่าๆ อยากใหญ่มันกระทุ่มจังเลย อยากใหญ่มันทุ่มจังเลยแอบเสื้อผู้ชายไอไปไอไอ อุ้ยดักแด้ นี่ไงคะ หนอน นี่แล้วมันก็จะอยู่ในนี้นานๆแล้วมันก็จะแปลงร่างมาเป็นอันนี้ผีเสื้อ อุ้ยอะไรอ่ะ
เหาค่ะ เหาค่ะ
เหา เหาเหรอ นี่ อันนี้เขาจะสอนให้เด็กๆห้ามไปจับอะไรแมลงอะไรเด็ดขาดแต่อันนี้เขาเวลาเราจะไปจับเขาอะเราไม่ต้องทำลายเขา เดี๋ยวถ้า เราทำลายเขาอะมันก็จะกัดง่วมง่วมมันก็จะแบบนี้นะ งับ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  นี่มันจะอยู่บนมือคน นี่อันนี้เสื้อผ้ามันเล็กแล้วนะมันก็จะเอาไปบริจาคให้สัตว์ต่างๆและแล้วมันก็จะไปซื้อที่โลตัสจิ๋ว แล้วมันก็จะ ไปซื้อโลตัสใหญ่ ที่ตลาด และทีนี้ตลาดเล็กนะ ตลาดจิ๋ว นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ต่อไป ว้าวเรื่องนี้น่าอ่านมาก เรื่องโปรด อ่านทุกวันทุกคืนเลยนะ แม่ ไม่อยากอ่านแล้วอะ
โอเคงั้นลาท่านผู้ชมก่อน
ลาก่อนนะคะมวยมือไปหมดแล้วมือขยำตึงเจ๋งโอ้หยอกเล่นยังไม่หายจ้า นี่นะคะนี่ก็คือ มดแดงมดแดงรู้จักเพลงมดแดงไหมคะมดแดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้าตุ้งเฉงตุ้งเฉง นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่มันก็คือมดแดงที่มันสวนมาจากตรงนี้แล้วมาตรงนี้แล้วมาตรงนี้เพื่อมันจะมากัดเสื้อผ้าของพวกเรานะคะพวกเราจะต้องมีประตูเอาไว้เลย เจนก่อน อันนี้ตัวอะไรอะคะแม่
เห็บกวางค่ะ
นี่ดูเห็บกวางค่ะเห็บ กวาง เห็บกวางนะคะเห็บ กลาง
เห็บกวาง
เห็บกวาง เห็บกวางนะคะนี่ก็คือเห็บเอาไปเดินไปเปิดผิด เห็บกวางนะคะ มันจะไปชอบไปอยู่ทุ่งๆนี่แหละมันชอบคัน เฮ้ย ไปแล้วแม่คะแมงมันกัดไหมแมง ไอเนี่ย แมงเนี่ย
เห็บกวางเหรอคะ
ค่ะ
กัดค่ะ ดูดเลือด
นี่นะคะนี่เวลาเห็บกวางมันก็จะกัดมันก็จะเป็นนี้ เอฟกินเลือดคนดีกว่า มันเจ็บไหมคะ
เจ็บนิดหน่อยค่ะ
มันจะกอดแม่ไว้นะ เลือดมันจะดูดหมดตัวไหม
ก็ถ้าให้กัดนานๆก็อาจจะหมดนะคะเพราะว่าตัวจำปาเล็ก เพราะฉะนั้นต้องกินข้าวเยอะๆค่ะ เพราะตัวใหญ่อะเวลาเห็บกัดนะเลือดก็จะไม่หมดตัว
ห้ามไปกัดห้ามไปใกล้มันนะ บ้านมีเห็บไหมอะ
ไม่มีค่ะ ส่วนมากเขาจะอยู่กับตามแบบน้องหมาค่ะ
กดซับตะไคร้และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะขอบคุณที่พี่ๆมาดูนิทานของหนูนะคะก็จบลงแล้วนี่ไงมันหมดเล่มนิทานแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอไป